สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาอยู่กับเฟิร์นอีกแล้วนะคะในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะเราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์นะคะกุนซือของไบรตันเนี่ยบอกว่าถูกต้องแล้วนะคะที่ดิแคไรส์เนี่ยโดนใบเหลือง2ใบเปลี่ยนเป็นใบแดงและโดนไล่ออกจากสนามไปค่ะในนัดที่อาร์เซนอลนะคะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันค่ะโดยเฮอร์เซเลอร์นะคะได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่าอย่างแรกเลยเขาเตะบอลออกไปดังนั้นมันเป็นใบเหลืองชัดเจนนะคะมันเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมไปเลยและเราเนี่ยก็เริ่มครองเกมและทันใดนั้นก็เสียประตูแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะคะเราป้องกันมันได้ไม่ดีพอนะคะใบแดงเนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบแน่นอนเราต้องการเอาชนะเราทำมันไม่สำเร็จดังนั้นเราก็พอใจกับผลที่เสมอค่ะและเรามาต่อกันที่ข่าวที่2นะคะก็คือโซบัมบ้านะคะตำนานกองหลังของดาคิฟซิตี้นะคะได้เสียชีวิตลงในวัย39ปีนะคะหลังจากที่มีอาการป่วยนะคะทางบัมบ้าเนี่ยเคยถูกวินิจฉัยนะคะว่าเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในปี 2021 นะคะก่อนที่จะเข้ารับการบำบัดแล้วก็กลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งนะคะกับคาร์ดิฟและย้ายไป มิดเดิลโบรนะคะซึ่งดาวเตะคนนี้นะคะเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งเนี่ยกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคะแต่ว่าไม่ได้แจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ก็เลยพเนจรก่อนที่จะเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ลีดยูไนเต็ดนะคะมิลเดนโบรนะคะแล้วก็คาร์ดิฟซิตี้สโมสรที่เขาลงสนามมากที่สุดค่ะหลังจากที่เขาเลิกเล่นเนี่ยเขาก็ผันตัวรับงานคุมทีมนะคะแล้วก็เพิ่งจะได้รับตำแหน่งกุนซือของอาดานาสปอร์นะคะไปเมื่อเดือนที่ผ่านมาเท่านั้นนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะและเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะคาร์โล อันเชลอตินะคะกุนซือของเรอัลมาดริดนะคะยืนยันว่าเขาเนี่ยมีความสุขกับการปรับตัวของคิเลียน เอ็มบัปเป้นะคะแม้ว่านักเตะเนี่ยจะยังทำประตูในลีกลาลิกาสเปนไม่ได้ค่ะซึ่งทางฝั่งของคิเลียน เอ็มบัปเป้นะคะย้ายมาร่วมทีมกับราชันชุดขาวหรือว่าเรอัลมาดริดนะคะแบบไม่มีค่าตัวหลังจากที่หมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงในซัมเมอร์นี้นะคะโดยที่เขาเนี่ยได้เปิดตัวอย่างสวยงามด้วยการทำประตูพาทีมเอาชนะอตาลันตาที่2-0นะคะซิลแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพนะคะแต่ว่าไม่ใช่ในเกมลีกที่โดนตั้งคำถามเรื่องฟอร์มการเล่นการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็การที่ยังทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้หลังจากที่ผ่าน3เกมแรกค่ะ ทางฝั่งของอันเชลอติเนี่ยก็บอกว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยเล่นได้ดีมากนะคะแม้ว่าเขาจะยังทำประตูไม่ได้การเล่นของเขาเนี่ยสร้างความอันตรายนะคะและเขาเนี่ยก็ปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้แบบไม่มีปัญหาค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และมาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะเอริก เทนฮากค่ะเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะยอมรับว่าผิดหวังที่พ่ายให้กับลิเวอร์พูลแต่ว่ายังเชื่อว่าทีมเนี่ยจะมีแชมป์ติดมือเหมือนกับฤดูกาลก่อนนะคะ ปีศาจแดงนะคะแพ้ให้กับหงแดงนะคะคาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดที่ 3-0 นะคะและเป็นการพ่ายในลีกนัดที่ 2 จากการลงสนาม 3 นัดนะคะซึ่งทางฝั่งของเอริก เทน ฮากเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าผิดหวังกับผลการแข่งขันแต่ยังเชื่อมั่นว่าจะปรับปรุงนะคะจนทีมเนี่ยคว้าแชมป์ได้จนตอนจบฤดูกาลนะคะซึ่งตอนนัด pre-season เนี่ยเจอกับลิเวอร์พูลก็จบด้วยสกอร์ 3-0 นะคะมาในเกมลีกเนี่ยก็ยังจบที่ 3-0 ค่ะซึ่งเอริก เทน ฮากเนี่ยก็บอกว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้นะคะทำให้เราและแฟนๆเนี่ยเจ็บปวดนี่เป็นเกมที่ 3 ของฤดูกาลผมต้องอธิบายสิ่งนี้หลายครั้งมากเรากำลังสร้างทีมใหม่นะคะเรามีผู้เล่น 2 คนที่ได้ลงตัวจริงเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้และเขาก็เชื่อมั่นนะคะว่าเราเนี่ยจะสามารถคว้าแชมป์ได้ตอนจบฤดูกาลค่ะซึ่งเอริก เทน ฮากเนี่ยจะได้อยู่ไปจนถึงจบฤดูกาลหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่าดูจากหน้าเซอร์จิมแรตคลิฟเมื่อคืนนี้แล้วไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่นะคะโอเคเราก็มาปิดจบนะคะด้วยไทยลีกอีกเช่นเคยรอบนี้นะคะเรามาอัปเดตนะคะอันดับดาวซัลโวไทยลีก 2024-2025 นะคะหลังจากจบ matchday ที่ 5 นะคะทุกคนโอเคอันดับที่ 1 นะคะตอนนี้เป็นบิสโซลี่นะคะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ5ประตูแล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายนะคะจากการท่าเรือ FC 5 ประตูนะคะแล้วก็อันดับที่ 3 นะคะบดินทร์ผาลาจากการท่าเรือ 4 ประตูแล้วก็ทัศยะธนากะจากราชบุรีนะคะลูคัสคริสปิมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็สุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทั้งหมด 4 ประตูค่ะส่วนในอันดับอื่นๆเนี่ยก็สามารถไปดูเพิ่มเติมกันได้นะคะเนื่องจากว่าอันดับ 10 เนี่ยมีเป็น 10 คนเลยนะคะแล้วก็อันดับอื่นๆเนี่ยมีหลายคนมากๆเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นอันดับร่วมอยู่นะคะที่ทำ2ประตูแล้วก็1ประตูก็รอติดตามกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะได้ดาวซัลโวค่ะเพิ่งเริ่มต้นฤดูกาลเท่านั้นนะคะและถ้าใครอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand ไปด้วยนะคะวันนี้เฟิร์นไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย